อันนี้ใส่หางกะทิก่อนนะคะ ยังไม่ต้องเปิดแก๊สก็ได้นะคะใส่หางกะทิลงไปเลย ใส่หมดเลยนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ เราก็ต้มพอเริ่ม น้ำกะทิร้อนๆยังไม่ต้องเดือดนะคะเดี๋ยวเราก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณนี้นะคะไปไม่ถึงครึ่งช้อน ใส่น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยว น้ำตาลละลาย แล้วก็ต้มฟักทองไปอีกสักพักหนึ่งให้มันนิ่มก่อนนะคะ เราก็จะชิมรสดูได้เลยว่า เราชอบแบบไหนถ้าชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลทรายอีกนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนี่เพื่อให้รสมันจะจัดขึ้น เดี๋ยวรอให้ฟักทองสุกก่อนนะคะ
ก็บีมีอะไร เอ เอก็เอ
อันนี้นะคะเราก็ลองเอามาหั่นดูนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้สุกแล้วนะคะ ชิมดูแล้วมันยังไม่หวานนะคะก็ต้องใส่ลงไปอีก ใส่น้ำตาลเพิ่ม เพราะว่าฟักทองจะดูดน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายสัก ประมาณ1ช้อนพอค่ะ อันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะจะเหนียวดีแล้วก็ไม่เละ นี่ค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็ นี่ยังไม่ละลายนะ ชิมดูนะคะว่ามัน ใช้ได้หรือยัง ตามใจชอบเลยค่ะชอบหวานมากหวานน้อย ถ้าหวานอ่อนๆก็ได้แล้วนะคะ ก็ใส่หัวกะทิไปเลยนะคะ ใส่หัวกะทิไปทีหลังนี่จะทำให้น้ำอร่อย จะนุ่มนวล อันนี้ซื้อกะทิตลาดมานะคะ เป็นกะทิสด นี่ค่ะน้ำจะสวยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใส่หัวกะทิลงไปเลยมันจะแตกมันแล้วก็ ไม่อร่อยนะคะแกงบวชแล้วก็แกงน้ำประมาณนี้ค่ะไม่ข้นมาก พอเดือดก็ปิดไฟได้เลยนะคะเนี่ยประมาณนี้ค่ะปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตักทานได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยนะคะสวัสดีค่ะ